อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ ก็ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านนะครับ ผมชื่อนะครับนายกูและต่วนจอลงนะครับ บ้านเดิมก็อยู่จังหวัดยะลานะครับอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานะครับ ก็ตำแหน่งนะครับตำแหน่งก็ปัจจุบันนะครับ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเขื่อนบางลางนะครับ ประวัติการศึกษานะครับประวัติการศึกษาก็ มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับแล้วก็ ด้านรัฐศาสตร์นะครับแล้วก็ต่อปริญญาโทนะครับรัฐศาสตร์นะครับ สหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะครับ เดิมทีคนยะลาอาจจะพูด สำเนียงอาจจะออกภาษามาลายูบ้างนะครับ หรือการแลกเปลี่ยนของเย็นวันนี้อาจจะแลกเปลี่ยนในเรื่องของ การพัฒนาในเรื่องของ ประวัติความเป็นมานะครับประวัติความเป็นมาซึ่งเดิมทีเป็นคนที่ กลับมาบ้านเกิดของตนเองนี่ก็ อยากจะเป็นครูแต่ก่อนนะครับมาเป็นครูสักพักหนึ่งนะครับประมาณ2 ปีไม่ถึง2 ปีนะครับช่วงระหว่างนั้นก็จะเป็นช่วงของ ในสถานการณ์ที่ รุนแรงของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ แต่ก็เราก็พยายามที่จะ มองในทัศนียภาพของ บริบทปัญหานะครับทำยังไงให้ พี่น้องในพื้นที่3จังหวัดเราเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขนะครับอยู่อย่างมีความสุขนะครับเดิมทีในเรื่องของสื่อเนี่ย การออกไปนะครับ บางครั้งคนนอกพื้นที่อาจจะดูรุนแรงมากนะครับ แต่บางครั้งเรามาสัมผัสในพื้นที่จริงเนี่ยมันก็จะเป็นใน อีกมุมมองหนึ่งนะครับสำหรับ พี่น้องในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ซึ่งจากเราที่เคยเป็นนักกิจกรรมที่ก่อนนะครับพยายามที่จะ พัฒนาในเรื่องของ ศักยภาพพื้นที่นะครับพัฒนาในเรื่องของด้านการศึกษาโดยเฉพาะ พี่น้องในพื้นที่ บ้านเกิดของตนเองนะครับ พยายามไปมองในเรื่องของด้านการศึกษาไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาก็ตามณวันนั้นเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยการพัฒนาในเรื่องของการศึกษาเปลี่ยนไปมากนะครับเปลี่ยนไปมากโดยเฉพาะตาดีกาหรือสถานศึกษาโรงเรียนประถมก็ดีนะครับซึ่งเราจะเห็นบุคลากรในพื้นที่เนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องมุสลิมนะครับพี่น้องมุสลิมที่มา รับเป็นข้าราชการนะครับเป็นพี่น้องในพื้นที่บ้านเกิดของตนเองนั่นก็เป็นตรงเป้าหมายที่กับนโยบายของรัฐบาลด้วยนะครับซึ่งอยากจะให้พื้นที่3จังหวัดให้มีความสุขนะครับให้มีสันติสุขขึ้นมานะครับส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพื้นที่อาจจะมีไม่ ความไม่เข้าใจกันในเรื่องของการศึกษานี่ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการกับพี่น้องหรือ คนที่เห็นต่างนะครับส่วนหนึ่งนะครับอันนี้เราอาจจะไม่พูดในเชิงลึกมากนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปอยู่จุดนั้นนะครับซึ่งเดิมทีเราก็ ทำในเรื่องของการพัฒนา พื้นที่นะครับพัฒนาไม่ว่าคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรา มุมมองในเรื่องของจะทำยังไงให้กระบวนการของภาคประชาชนเนี่ย เขาได้คิดเองทำเองแล้วก็โดยที่รัฐเนี่ย มาหนุนเสริมนะครับมาสนับสนุนหนุนเสริมในเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะครับตรงนี้ จะเห็นณปัจจุบันจะเห็นพื้นที่ทุกพื้นที่ของ ทุกตำบลทุกจังหวัดจะเห็น พี่น้องเนี่ยได้มาทำกิจกรรมหลายๆกิจกรรมโดยเฉพาะกิจกรรมทางด้านสังคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สังคมทางด้านสุขภาพนะครับ ไม่ว่าด้านในเรื่องของการกระบวนการต่างๆไม่ว่าจะเป็น สภาองค์กรชุมชนหรือสภาองค์กรชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ทุกตำบลทุกจังหวัดนะครับจะเห็น ศักยภาพพื้นที่ของชุมชนและก็มีกระบวนการในเรื่องของการเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงานรัฐไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้ ภาคประชาชนได้มี ในเรื่องของความร่วมมือในเรื่องของการทำงานร่วมกันนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้ กระบวนการเหล่านี้เนี่ยภาคประชาชนได้เกิดในเรื่องของการพัฒนา ทางด้านความคิดไว้ด้วยนะครับ อีกอย่างนึงที่ผมจะเสริมนะครับในเรื่องของ การท่องเที่ยวพื้นที่ชุมชนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะเห็น การท่องเที่ยวของพื้นที่3จังหวัดนะครับจะเห็นร้านอาหารต่างๆนะครับณปัจจุบันจะเห็นคนรุ่นใหม่มาทำ ร้านที่ดีๆมากแล้วก็ในเรื่องของความสำเร็จนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งให้พื้นที่3จังหวัดเรานี้ ทำให้คนนอกพื้นที่ได้รู้จักมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวทะเลนะครับอาหารทะเลก็ตามนะครับแล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยว เชิงธรรมชาตินะครับของพื้นที่3จังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดยะลาก็ดี นะครับ เบตงก็ดีนะครับซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่ง ทำให้คนในพื้นที่ได้มีงานเสริมเข้ามานะครับ ก็ตรงนี้ก็พยายามมาเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนในเรื่องของ ภาพดีๆภาพลักษณ์ดีๆของพื้นที่3จังหวัดนะครับซึ่งเดิมทีเราก็จบมาแล้วนะครับก็อยากจะมาพัฒนาพื้นที่ของตนเองมั่งนะครับก็อยากจะฝาก คลิปนี้นะครับให้ทุกท่านได้ฟังนะครับถึงแม้ว่าการแก้ไขปัญหาพื้นที่3จังหวัดอาจจะค่อนข้างที่จะ ต้องใช้เวลานะครับต้องใช้ความรู้สึกดีๆมุมมองดีๆนะครับเชื่อว่าสันติสุขอาจจะใกล้เข้ามานะครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็นะครับในฐานะที่เคย เรียนในรั้วมหาวิทยาลัยรามคำแหงซึ่งเคยเป็นอดีตประธานชมรม นักศึกษามุสลิม รามคำแหงนะครับ ก็อยากจะฝากน้องๆนะครับน้องๆที่เคยจบใหม่ๆนะครับที่อยากจะกลับบ้านแล้วก็จะมาพัฒนาที่บ้านนะครับก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยมาร่วมกิจกรรมสำหรับนักศึกษามุสลิมทุกท่านเลยนะครับที่อยู่ในพื้นที่3จังหวัดไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนๆก็ตามนะครับ ก็อยากจะให้เรามา พบปะปีละครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ มาร่วมในเรื่องของการแลกเปลี่ยนสื่อสารกันนะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยความเป็นอุมมะห์ความเป็นอิควะห์นะครับซึ่งเดิมทีเราเป็นนักกิจกรรมเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยมีในเรื่องของอุดมการณ์ในเรื่องของการพัฒนานะครับอยากจะให้พื้นที่บ้านเกิดของตนเอง ได้มีการพัฒนา ในมุมมองอีกมุมหนึ่งนะครับของพื้นที่3จังหวัดผมเชื่อว่านะครับอยากจะให้น้องๆที่จบใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องมุสลิมมะนะครับน้องมุสลิมีนนะครับ เรามีโปรแกรมมีกิจกรรมนะครับ บอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับสามารถที่จะจัดกิจกรรมสื่อสารได้เลยนะครับเชื่อว่า จุดตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเดิมทีพวกเราก็ทำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทุกคนบางคนกลับมาอยู่แบบโดดเดี่ยวเดียวดายก็มีเนาะอันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยเราจะได้มาพบปะปีละครั้งก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพื่อสังคมและก็เพื่อน มิตรหมายอันดีนะครับขอขอบคุณนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ